ต้องทำคอนเทนต์แบบไหนถึงจะช่วยเพิ่ม engagement หรือการมีส่วนร่วมกับแบรนด์ของคุณในช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ได้มากยิ่งขึ้น เพราะไม่ใช่แค่การทำคอนเทนต์ที่มีคุณภาพอย่างเดียวเท่านั้น แต่เป็นการเลือกรูปแบบคอนเทนต์ให้เหมาะสมกับช่องทางโซเชียลมีเดียที่เลือกลงอีกด้วยค่ะ วันนี้มิโซเตะเลยจะมาบอกเคล็ดลับการเลือกทำคอนเทนต์ให้เหมาะกับช่องทาง Social Media Platform ให้เพื่อนๆได้นำไปปรับใช้กันค่ะ และสำหรับ Social Media Platform ที่เราจะพูดถึงในวันนี้มิโซเตะจะเลือกแพลตฟอร์มหลักๆ ที่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นิยมใช้กันอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือ Facebook Instagram และ ไลน์ โอ เอ ค่ะ ซึ่งแต่ละช่องทางจะเหมาะกับคอนเทนต์รูปแบบไหนบ้างตามไปดูกันเลยแพลตฟอร์มแรกนะคะก็คือช่องทาง Facebook ค่ะ Facebook เนี่ยนะคะเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่มีผู้ใช้งานจำนวนมากที่สุดในโลกเลยค่ะ และก็เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยด้วยนะคะ ที่มีผู้ใช้งานกว่า สี่สิบเจ็ด ล้านคนค่ะ ซึ่งหากว่าเราเนี่ยนะคะไม่ใช้งาน Facebook อาจทำให้เราพลาดกลุ่มลูกค้าไปได้เยอะมากๆเลยละค่ะ แต่ถ้าเราใช้งานให้เป็นและทำคอนเทนต์ให้ตรงใจ Facebook เนี่ยนะคะ เราจะยิ่งเพิ่มการเข้าถึงแบบ Organic Reach ค่ะ ซึ่งคือการเข้าถึงแบบที่เราเนี่ยไม่ต้องเสียเงินค่าโฆษณาใดๆ และคอนเทนต์แบบไหนที่จะเหมาะกับ Facebook แน่นอนนะคะว่า Facebook เนี่ยต้องการคอนเทนต์ที่มีคุณภาพค่ะ ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่เวลาที่คนเข้ามาอ่านหรือว่ารับชมเนี่ยนะคะ จะต้องรู้สึกอยากจะมีส่วนร่วมที่จะกดไลค์ กดแชร์ หรือว่าคอมเมนต์ค่ะ เช่น คอนเทนต์ประเภท how to สินค้านี้ดีอย่างไรนะคะ ทำไมต้องใช้สินค้านี้ เทคนิคความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับความสนใจของลูกค้าเองค่ะ หรือจะเป็นคอนเทนต์ที่โชว์ความเชี่ยวชาญของแบรนด์ โชว์ของ โชว์ผลิตภัณฑ์ ทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดปฏิสัมพันธ์กับแบรนด์ค่ะ ไม่ใช่แค่การดูไปเรื่อยๆ ดูเพลินๆ แล้วกดออกนะคะ จนบางครั้งเนี่ยยังไม่จบเนื้อหาที่เรานำเสนอด้วยซ้ำค่ะ ซึ่งในทุกวันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าคอนเทนต์ประเภทวิดีโอและไลฟ์เนี่ยนะคะ ได้ถูกยกให้เป็นรูปแบบคอนเทนต์ที่เหมาะสำหรับหน้าเพจ Facebook อย่างมากที่สุดเลยละค่ะ ด้วยพฤติกรรมผู้ใช้งานนะคะ ที่ชอบคอนเทนต์ที่เข้าใจง่าย รวดเร็ว และสนุกสนานค่ะ จึงทำให้คอนเทนต์วิดีโอตอบโจทย์และมีอัตราการเข้าถึงสูงขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะค่ะ และ trick ในการลงคลิปวิดีโอเนี่ยนะคะ มิโซเตะแนะนำให้อัปโหลดตัวคลิปลงบนหน้า Facebook เลยค่ะ ดีกว่าการที่เราเนี่ยโพสต์ลิงก์จาก YouTube นะคะ เพราะว่ารูปแบบวิดีโอเนี่ยจะมี engagement และมีการแชร์ต่อมากกว่ากันค่ะ นอกเหนือจากวิดีโอแล้วนะคะ ประเภทคอนเทนต์บล็อกโพสต์หรือบทความจากบล็อกจากเว็บไซต์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่ให้ผลลัพธ์ที่ดีสำหรับ Facebook ค่ะ เพราะต้องยอมรับเลยนะคะว่าในบางครั้งการทำคอนเทนต์ประเภทวิดีโอค่ะ ไม่สามารถลงรายละเอียดได้ทั้งหมดทำให้ผู้ใช้งานที่ต้องการศึกษารายละเอียดลึกๆ หรือขั้นตอนวิธีการแบบชัดเจน จะชอบคอนเทนต์ในรูปแบบของบทความจากบล็อกมากกว่าค่ะและนี่นะคะก็คือขนาดของรูปภาพและวิดีโอที่เหมาะกับแพลตฟอร์ม Facebook ค่ะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถนำไปลองปรับใช้กันดูได้นะคะ มาต่อกันที่ช่องทางของ Instagram หรือว่า ไอ จี นะคะ ไอ จี เนี่ยมีผู้ใช้งานคนไทยอยู่ประมาณ สิบสอง ล้านคนค่ะ และที่เราทราบกันดีนะคะ ตอนนี้ก็คือ ไอ จี หรือว่า Instagram เนี่ยเป็นบริษัทลูกของ Facebook ไปแล้วนั่นเองนะคะ แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ ไอ จี เป็น Visual Platform ค่ะทุกคน คือแพลตฟอร์มที่เน้นรูปภาพ ซึ่งผู้ใช้งานเนี่ยนะคะ เขาจะเลือกโพสต์รูปภาพที่ดีที่สุด หรือวิดีโอที่ดีที่สุดลงบนโปรไฟล์ของเขาเท่านั้นนะคะ พูดง่ายๆก็คือ Instagram เนี่ยจะเน้น content รูปภาพที่สวยงาม ให้ความรู้สึกว่าเป็น content ที่ผ่อนคลาย ดูแล้วสบายตานะคะ ใช้วิธีการตกแต่งรูปภาพก่อนลงเนี่ยให้คุมโทนค่ะ ให้รู้สึกว่าโปรไฟล์ของตัวเองนะคะ เป็นโทนใดโทนหนึ่ง ใช้ฟิลเตอร์ใดฟิลเตอร์นั้นไปนะคะ แล้ว content รูปภาพแบบไหนบ้างที่จะเป็นจุดสนใจบน Instagram ไปดูกันค่ะ หนึ่งนะคะคือรูปถ่ายสินค้าหรือ Product Photo ค่ะ อันนี้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายสินค้าจับต้องได้เป็นชิ้นเป็นอัน เช่นสินค้าแฟชั่น กระเป๋า เสื้อผ้า เครื่องสำอาง หรืออาหารนะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถถ่ายภาพสินค้าที่มีความละเอียดสูง และสวยงามลงโพสต์ได้เลย เพื่อดึงดูดผู้ใช้งานให้เกิดความสนใจค่ะ สอง ค่ะ คือภาพเบื้องหลังหรือ behind the scene นะคะ ที่หลายคนเนี่ยเรียกกันว่ามีม คือช็อตภาพสั้นๆค่ะ ที่ผู้ใช้งานเนี่ยจะจำได้ง่ายมากๆ อาจจะเป็นรูปถ่ายในโฆษณาสินค้า ภาพถ่ายจากงานอีเวนต์ ภาพขั้นตอนการผลิตสินค้า หรือภาพผลิตภัณฑ์หรือว่าแบรนด์ของเรานั่นเองเป็นต้นนะคะ และ สาม ค่ะ คือภาพถ่ายที่มาจากลูกค้า หรือที่เราเรียกว่าภาพรีวิว รูปรีวิวนะคะ ซึ่งข้อนี้เนี่ยถ้าเรายังไม่มีรูปภาพสวยๆ เราสามารถโพสต์ content ที่มาจากลูกค้าทดแทนได้ค่ะ เช่น ลูกค้าเนี่ยนะคะ ซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เราไปใส่ แล้วเขาก็ถ่ายรูปลง ไอ จี ของเขา แต่แท็กชื่อร้านมาที่ ไอ จี เรานะคะ ตรงนี้เราสามารถ recap โพสต์เพื่อลงภาพบน Instagram ร้านได้เลย ข้อดีคือเป็น content ที่มาจากลูกค้าโดยตรง ทำให้ผู้ที่สนใจเนี่ยเกิดความเชื่อถือและตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นค่ะ แต่ก่อนที่เราจะนำรีวิวนั้นมาใช้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเราต้องได้รับการอนุญาตจากเจ้าของโพสต์ก่อนเท่านั้นนะคะ ซึ่งถ้าเราจะใช้ ไอ จี ให้ดีเนี่ยนะคะ เราต้องรู้จักกับฟีเจอร์ต่างๆของมันค่ะ ซึ่ง ไอ จี เนี่ยเขาก็จะมีฟีเจอร์ใหม่ๆมากมายมาให้เราเล่นนะคะ มิโซเตะขอแนะนำตัวแรกเลยก็คือ ไอ จี Story ค่ะ ต้องบอกเลยว่า ไอ จี Story เนี่ยเป็น content ที่กำลังมาแรงมากๆเลยนะคะ เป็น content ที่เวลาที่เราลงโพสต์ไปแล้วเนี่ยนะคะ จะมีเวลาจำกัดอยู่แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยมันคือการเล่นกับโมเมนต์ที่กำลังเกิดขึ้นณเวลานั้นของผู้ใช้งาน ซึ่งเราสามารถใส่ลูกเล่นใน Story ได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการใส่สติกเกอร์ ใส่คำพูด ข้อความบรรยายการตั้งโพลถามคำถาม หรือว่าผลโหวตนะคะ ให้ผู้คนเนี่ยมีส่วนร่วมกับแบรนด์เรานะคะ แนะนำให้ลงโพสต์เป็นแนวตั้งนะคะ และมันก็เหมาะมากๆกับการจัดโปรโมชั่นขายของในวันสำคัญค่ะ เพราะว่าผู้ใช้งานเนี่ยจะรู้สึกว่ามันมีเวลาจำกัด ดังนั้นจะต้องรีบทักเข้ามารีบสั่งซื้อก่อนที่โพสต์ story นั้นจะหายไปนะคะ อย่างเช่นโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด โปร สิบสอง สิบสอง หรือว่า Big Day Sale ต่างๆนะคะ และข้อดีของ content นี้ก็คือมันไม่ทำให้เกิดความรำคาญแน่นอนค่ะ เพราะว่าโพสต์เนี่ยจะไม่ถูกค้างอยู่บนหน้าฟีดนะคะ ไม่รู้สึกว่าเป็นการยัดเยียดการขายจนเกินไปค่ะ อีกฟีเจอร์หนึ่งนะคะที่ไม่อยากให้พลาดเลยก็คือ ไอ จี ที วี ค่ะ ถึงแม้ว่าคนเนี่ยจะยังไม่ค่อยเล่นกันเท่าไหร่ แต่หลายๆแบรนด์เริ่มใช้ ไอ จี ที วี ในการขายของนะคะ มิโซเตะเลยอยากลองแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองเล่นกันดู ซึ่งเจ้าตัว ไอ จี ที วี นี้อะค่ะ มันจะมีแอปพลิเคชันแยกออกมาจาก ไอ จี ส่วนตัวเรา จะทำให้เราเนี่ยลงคลิปวิดีโอได้ยาวมากกว่า หนึ่ง นาทีที่ปกติแล้วเราลงบนหน้าฟีดนะคะ ได้มากถึง หกสิบ นาทีเลยทีเดียว เพราะในบางครั้งนะคะ ข้อมูลสินค้าของเราอาจจะเยอะมากจนอธิบายแค่ หนึ่ง นาทีเนี่ยไม่พอ เจ้าตัวนี้ก็เลยเป็นตัวช่วยที่ดีค่ะ เพียงแค่โหลดแอป ไอ จี ที วี มานะคะ ก็จะเชื่อมต่อกับ ไอ จี ส่วนตัวเราและสามารถใช้งานได้ทันทีเลยค่ะ สุดท้ายนะคะฟีเจอร์ Reel นะคะ ที่เพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นาน เป็นฟีเจอร์ที่ให้เราเนี่ยสร้าง content วิดีโอความยาว สิบห้า วินาทีค่ะ และก็มีลูกเล่นอื่นๆมากมาย ให้เหล่าครีเอเตอร์เนี่ยค่ะหันมาใช้แพลตฟอร์มนี้กันมากขึ้นค่ะ นับว่าทำมาเพื่อแข่งกับ TikTok เลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาก็ยังมีการอัปเดตให้ธุรกิจหรือว่าผู้สร้าง content เนี่ยสามารถติดแท็กสินค้าได้ และลูกค้าเองนะคะ ก็สามารถแตะดูสินค้าได้ด้วยเช่นกันค่ะ แต่อาจจะยังไม่ได้เป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนลองเล่นดูแล้ว work ไม่ work ยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ และก็มาถึงแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียยอดนิยมอันสุดท้ายนะคะ คือช่องทาง LINE OA หรือ Line Official Account ค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่า ไลน์ เนี่ยนะคะเป็นช่องทางที่เราเนี่ยใช้สื่อสารกันอยู่เป็นประจำค่ะ และแน่นอนว่าสำหรับแบรนด์ร้านค้านะคะ หรือว่าธุรกิจเนี่ยที่ใช้ ไลน์ เนี่ยจะช่วยเปลี่ยนลูกค้าขาจรให้กลายเป็นลูกค้าประจำค่ะ เพราะเจ้า ไลน์ เนี่ยนะคะจะเน้นเรื่องการทำ ซี อาร์ เอ็ม คือการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าค่ะ ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณดูแลลูกค้าได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งจะเน้นการส่ง content ถึงลูกค้าใน ไลน์ ก่อนที่จะลงแพลตฟอร์มอื่นๆค่ะ ให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความรู้สึกพิเศษ จะเห็นได้จากหลายๆแบรนด์เนี่ยนะคะ เริ่มใช้การเปิดจองสินค้าภายใน ไลน์ เท่านั้นค่ะ นี่ก็คือการตีเนียนเพิ่มลูกค้าขาประจำนั่นเอง ซึ่งการทำคอนเทนต์ใน ไลน์ เนี่ยนะคะ จะเหมาะกับการทำ RichContent ค่ะ คือการส่งข้อความแบบพิเศษที่มีรูปภาพ เสียง และวิดีโอ RichContent ก็จะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทด้วยกันนะคะ คือ หนึ่ง Rich Message ค่ะ Rich Message คือการส่งรูปภาพขนาดใหญ่พิเศษเต็มหน้าจอแชทเลยนะคะ พร้อมกับใส่ลิงก์คลิกให้ไปที่ไหนก็ได้ เช่น การส่งโปรโมชั่นสินค้าค่ะ หรือบริการเนี่ยไปหาลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าคลิกตรงรูปภาพไปยังหน้า landing page บนเว็บไซต์ค่ะ สอง นะคะก็คือ Rich Video สามารถส่งวิดีโอ autoplay นะคะ พร้อมใส่ลิงก์ให้คลิกไปที่ไหนก็ได้เช่นกัน เช่น ส่งบริการใหม่ให้กับลูกค้า เมื่อลูกค้าดูแล้วสนใจบริการ สามารถคลิกไปที่เว็บไซต์เพื่อสั่งซื้อสินค้าหรือบริการได้ทันที สาม ก็คือ Rich Menu นะคะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าหลาย ๆ แบรนด์ใช้กันเยอะมากแล้วนะคะ คือสร้างแท็บเมนูลัดขึ้นมาบนคีย์บอร์ดในหน้าแชทนะคะ เพื่อสร้างความสะดวกสบายในการเข้าใช้บริการของลูกค้าค่ะ ซึ่งเมื่อลูกค้าเข้ามาหน้าแชทเนี่ยเขาสามารถเลือกเมนูได้เลยว่าจะไปยังหน้าไหนนะคะ ชมสินค้าช็อปสินค้า หรือว่าถามบริการนะคะ ซึ่งล่าสุดแล้วเนี่ย LINE OA ก็มีฟีเจอร์ใหม่ขึ้นมาชื่อว่า My Shop นะคะ ตัวนี้หลาย ๆ คนพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยก็สนใจเพราะว่าเป็นเหมือนคลังสต็อกของพ่อค้าแม่ค้าเลย ให้ลูกค้าเนี่ยสั่งซื้อช้อปปิ้งเลือกขนส่งได้เอง และตัวพ่อค้าแม่ค้าเองเนี่ยนะคะก็สามารถทำคอนเทนต์เช็คสต็อกรวมถึงปิดการขายได้เลยในที่เดียว แต่การที่จะใช้ My Shop เนี่ยนะคะ เพื่อนๆจะต้องลงทะเบียนเป็น Line Official Account ก่อนนะคะ ซึ่งมิโซเตะก็แนะนำว่านอกจากที่เราจะใช้ตัว My Shop ที่เป็นเว็บไซต์บนออนไลน์แล้วเนี่ยนะคะ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยมีเว็บไซต์ธุรกิจเป็นของตัวเองด้วยค่ะ เพราะเราจะได้สามารถเก็บ Data ข้อมูลของลูกค้าเราได้นะคะ เพื่อนำไปใช้ทำการตลาดต่อไปค่ะ สรุปเลยนะคะ เคล็ดลับการเลือกทำคอนเทนต์ให้เหมาะกับช่องทาง Social Media Platform คือการทำคอนเทนต์ที่มีคุณค่า สร้างประโยชน์ให้กับลูกค้า อาจจะเป็นคอนเทนต์ให้สาระความรู้ เล่าเรื่อง how to หรือความบันเทิงต่างๆ แต่ที่สำคัญนะคะ จะต้องดูรูปแบบแพลตฟอร์มโซเชียลที่เราเลือกใช้ค่ะ ไม่ใช่หนึ่งคอนเทนต์จะสามารถนำไปลงได้กับทุกแพลตฟอร์ม ถ้าเราเข้าใจแพลตฟอร์ม เข้าใจลูกค้า การทำคอนเทนต์ให้เหมาะกับช่องทางโซเชียลมีเดียก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้กับมิโซเตะด้วยนะคะ แล้วก็ฝากช่องทาง YouTube Channel นะคะ ช่องชมรมนักขายปีกเหล็ก อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อติดตามทุกการเคลื่อนไหวค่ะ ติดปีกความรู้สู่คลื่นลมที่เปลี่ยนแปลงในการขายออนไลน์ไปด้วยกันกับชมรมนักขายปีกเหล็ก by โอเตะ